ท่านสาธุรชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาต่อพระสูตรตามที่เล่ามาแล้วเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เรื่องมาจบลงตอนที่พระน,นางของพระเจ้าบาลันตปะคือม่เหสีของพระเจ้าบาลันตปะถูงนกขัสดีลิงจับเอาไปเขาก็หมายความว่าจับเอาไปแล้วอุ้มไปแล้วเข้ากรงเล็บ แล้วก็ในที่สุดพระนางเมื่อขณะที่นกไปจับฝังจะกินไปจับต้นไม้หวังจะกินตามต้นไทรแต่พระนางเป็นคนที่มีความเฉลียาดคือความเป็นบัณฑิตก็หมายถึงความเฉลียาดพระนางใช้ปบมือตบมือขึ้นแล้วก็ลองเสียงดังนกตกใจก็บินหนีไปมาเรื่องมาจบตอนนี้นะสำหรับวันนี้ก็เล่ากันต่อเรื่องพระสูตรนี้ไม่มีอะไรมาก บางครั้งนั้นในเวลาที่พระอาทิตย์อัสดงคตคือพระอาทิตย์ตกลมกรรมเจ้าไวก็บปั่นป่วน,นแล้วหมายความเวลานี้เกิดปวดพระคันจะคลอดบุตรในพระคันเขาบรรดา <c oughs> ปรากฏว่าในพระคันเขาบราชเทวีนั้นกําลังปั่นป่วนมากมหาเมฆคำรามร้อง ไม้ฟ้าร้องไม่ครึมตั้งขึ้นทุกทิศชื่อว่าความหลับไม่ได้มีแล้วตลอดคืนยังรุ่งนั่น,นก็หมายความว่าปวดอย่างนั้นไอ้เมฆก็ครึมฟ้าก็ร้องป่าก็ป่าเปลี่ยวก็เปลี่ยวอยู่คนเดียวหาที่พึ่งไม่ได้ความเจ็บปวดก็เกิดขึ้นทุกข์ทรมานบวกกับความกลัว พน,นางเลยไม่ได้หลับตลอดคืนท่านบอกว่าเป็นผู้ดำรงอยู่ในความสุขในสมัยก่อนในสมัยที่ยังไม่ได้มาเข้าป่าในอยู่ในพระราชฐานมีความสุขมากไม่ได้แม้แต่คำพูดว่าอย่าก,กลัวเลยพระแม่เจ้าในหมายความพน,นางไม่มีอะไรจะต้องกลัวอัเวลานี้ปรากฏความทุกข์ครอบงำแล้ว แต่เมื่อราตรีที่สว่างความปลอดโปร่งไปจากเวลาหกก็ดีความขึ้นแห่งพระอรุณก็ดีความออกแห่งสัตว์ผู้อยู่ในคันของวันนางก็ดีได้มีแล้ว <c oughs> มหมายความว่าเวลาถึงเวลาสว่างมันก็โปร่งหมดท้องฟ้าก็โปรง่งแล้วก็ปรากฏว่า แดดก็จ้าแต่พร้อม,อมกันนั่นเองพระนางก็ทรงประสูติพระราชโอรสออกพอดีกัน <c oughs> นี่ตามํำนวนบาลีรู้ว่าจะฟังยกยกๆหน่อยผมก็ไม่มีเวลาดูหนังสือมาก,ก่อนก็มากลางหนังสือคุยท่านฟังอ่านให้ฟังแต่บอกว่าในขณะเดียวกันนั่นเองท่นานนางได้ตั้งชื่อพระราชโอรสว่าอุเทน ก็ถืออรดูเมกอะะดูอรุณขึ้นที่ประสูติแล้วหมายความเมกมันปลอดโปร่งฟ้าก็โปร่งแสงแดดก็ปรากฏชีวเทนในตอนนี้ท่านบอกอัลละกปะปดาบทเสียพิธีท่านกล่าวว่าท,ที่อยู่แม้อัลละ,ะกะดาบทของฤาษีพระราชาที่นำมีพระน,นำอัลละ,ะกะดาบทที่ยังไม่ตาย ก็อยู่ไม่ไกลจากที่นั่นโดยปกติในวันที่มีฝนพันดาบทนั้นย่อมไม่ไปสูป่ป่าเพื่อประโยชน์แก่ผลาผลไม้หมายความเวลาฝนตกถ้าไม่หาไม่ไปหาผลไม้เพราะกลัวหนาวไปยังโคนต้นไม้นั้นเพื่อจะเก็บกระดูกเนื้อที่นกกินเห็นไหมกระดูกและเนื้อที่นกกิน ก็เป็นการพอดีคล้ายๆกับเทวดาช่วยเพราะนางไปอยู่ตรงนั้นฝนฟ้าก็ตกท่าดาบทตามธรรมดาท่านเข้าป่าลึกไปหาพลไม้แต่วันไหนถ้าฝนตกมันหนาวจัดมันเป็นป่าที่มีหิมะท่านก็ไม่ยอมไปไปเก็บกระดูกบ้างเศษเนื้อที่เหลือจากนกกินบ้างเอามาเป็นอาหารมันถึงทุบแล้วก็ต้มให้มีรสแล้วก็ดื่มกิน เพราะฉะนั้นในวันนั้นพันดาบอกก็คิดว่าวันนี้เราจะไปเก็บกระดูกที่นกทิ้งทิ้งบางทีจะมีกระดูกอะไรบ้างที่สัตว์เอาสัตว์มากินจึงได้ไปที่ใต้ต้นไม้นั้นสแสวงหากระดูกที่โคนต้นไม้ได้ยินเสียงเด็กอยู่ข้างบนต้นไม้จึงแลดูเห็นพระราชาเทวีจึงถามว่าเธอเป็นใคร ความจริงในตอนนั้นท่านดาบทไม่คิดว่าเป็นคนคิดว่าเอ๊ะนั่นเป็นใครคนเข้ามาอยู่ในป่านี้ไม่ได้ป่าลึกเช่นนี้แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยดีไม่ดีอาจจะเป็นนางไม้สงสัยแล้วแต่ว่านางไม้ทาไมมีลูกเล็ก <c oughs> ตามรรมดาเทวดาเนี่ยไม่มีลูกเล็กไม่มีลูกร้องถ้าลูกของเทวดาปรากฏกายไม่ได้อยู่ในท้องเกิดเป็นอุปป,ปาธิกะเกิดผุดขึ้น ตเป็นหนุ่มเป็นสาวทันทีท่านบาดาบทสงสัยนี่ถามว่านี่เธอเป็นใครนะมาอยู่ต้นไม้อยู่คนเดียวไม่กลัวหรือราชเทวีก็ตอบว่าข้าพเจ้าเป็นหญิงมนุษย์เจ้าค่ะฉันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เทวดาไม่ใช่นางไม้หรือไม่ใช่นางเทพสินดาเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเจ้าค่ะท่านบรรดาบท ท่านก็จึงถามมาสงสัยท่านถามว่านี่เธอมาอย่างไงนะไอ้ป่าเปลี่ยวอย่างนี้ไกลแสงไกลที่นี้ไม่มีคนเดินผ่านไปเพิ่นมาเธอมาได้ยังไงพระน,นางก็ตอบว่าฉันไม่ได้มาเองเจ้าค่ะนกฮาชนดีลิงมันนําฉันมามันหวังจะนาฉนันฉันกินเป็นอาหารแล้วบรณดนาบอจึิงกล่าวว่านี่เธอลงมาข้างล่างเธอ พระราชเทวีก็กล่าวว่าข้าพเจ้ากลัวแต่ความเจือด้วยชาตินี่หมายความกลัวจะผสมชาติผิดเพราะพ่านางเนี่ยเป็นเชื้อราชตระกูลเป็นพระราชินีข้าพเจ้าอัลกปะแต่ว่าจะไปคลุกคล้ากับดาบทซึ่งเป็นมู้ชายแม้ก็แก่เหลาเยซะด้วยโครงยคขาวปูดีไม่ดีก็คราวอัตมาและคราวผมผมพูดเนี่ยแก่แล้ว แล้วก็พ่อนางนี่ก็เพิ่งมีลูกคนเดียวยังสาวมากและความสวยก็ยังดีเป็นว่านางบกกลัวจะมีความเจือหรือคลุกคล้ากันด้วยชาตพาิพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าพรอนดาบทถามอยากจะทราว่าท่านเป็นใครท่านดาบทก็ถามวาเอ็นนี่เธอนี่เกรงไว้าไปสมชาติผิดชาติผิดสีนี่ถามเธอเป็นใคร พน,นางก็ตอบว่าข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์เป็นพระราชาเทวีของพระเจ้าอัลลกปะปะลันตปะพันดาบอกขึ้นตอบว่าแม่ฉันเองนี่ก็เป็นกษัตริย์เหมือนกันนะเป็นกษัตริย์แล้วก็ออกมาบวชพระราชาพระสมเด็จพน,นางยิงกล่าวว่าถ้ากันนั้นท่านจงถแถลงมายากษัตริย์ให้ดู ความจริงมายากษัตริย์เขาว่ายังไงท่านนานีเขาว่าผมก็ไม่ว่านะท่านนังสีว่าผมก็บ่จะว่าตามนันศีนันีไม่ว่าก็แล้วไปเป็นนั้นว่าท่านดาวบทดก็ฟันฟันทันแรงแสดงมายากษัตรให้ทราบพูดให้ทราบว่ามายากษัตริย์เป็นยังไงก็รวลาเจทวีว่าเมื่อทรงฟังแล้วก็เข้าใจว่าองค์นี้เป็นกษัตริย์แน่จิงกล่าวว่าถ้ากระนั้นท่านจงขึ้นมา แล้วพาบทน้อยเข้าไปเจ้าลงไปด้วยบรรดาบทนั้นทําทางขึ้นข้างหนึ่งหมายความทาทางขึ้นไปข้างหนึ่งเมื่อขึ้นไปแล้วรับเด็กเมื่อพระราชเทวีกล่าวห้ามว่าอย่ามือมาต้องร่างกายฉันนะอย่าจับฉันนะฉันเป็นผู้หญิงแล้วก็ฉันเป็นกษัตริย์ท่านดาวโบก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันจะไปจับเฉพาะเด็กฉันไม่จับเธอคือจึงไม่ไพยายามจับพระนางแล้วอุ้มเด็กลงมาแม้พระ,พร,ะราชาเทวี TV ก็ลงตามลงมาครั้งนั้นท่านบรรดาบทจึงนํานางไปสู่อสมชนบทอสมบทไม่ความที่อยู่ไม่กระทําศีลเพศเลยก็ไม่ความไม่ยอมไม่สิ้นขาดเพราะการกร่วมบวชเวณีต่างคนต่างอยู่อยู่ก็ได้ความเมตตาปราณี ทานุบำรุงพระน,นางด้วยและทอดท้ลูกน้อยด้วยนกเคราะห์ให้มีความสุขนำนำ้นำพึ่งที่ไม่มีตัวมาแล <c oughs> ้ว,วนำนำข้าวสาลีเองเกิดเองมาให้ได้ต้มเป็นยาคูแล,แล้วเมื่อบรรดาบทนั้นกำลังบำรุงอยู่อย่างนั้นเคเลี้ยงดูมีความอิ่มหนำสมานต่อมาในการอื่น พน,นางก็คิดว่าเราไม่รู้จักทางมาและทางไปเลยไอ้มาเนี่ยมาทางไหนก็ไม่รู้นกบันพาเหาะมาและทางที่จะกลับก็ไม่ทราบไปจะกลับทางไหนแต่ว่าท่านบอกว่าแม้เหตุสัตว์ว่าความคุ้นเคยของเรากระดาบทนี้ก็ไม่มีหมายความไม่รู้จักมาก่อนด้วยเวลานี้ก็ยังไม่สนิทสนมกันดาบท่กลัระมัดระวงังศีล เพราะว่าพระนางวางท่าแบบนั้นอย่าถูกตัวฉันนะอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะท่านก็เลยไม่ใกล้ความกระสันก็ไม่เกิดกับพระดาบทจึงรได้คิดแต่ว่าถ้าว่าดาบทองค์นี้จะทอดทิ้งเราไปเสียเราก็ดีลูกก็ดีทั้งสองคนก็จะถึงกับความตายในที่นี้เอง เราควรทำบายอย่างใดอย่างหนึ่งทำลายสิงขบัรดาบทรูปนี้เสียเอาไปแล้วนี่เอาเข้าแล้วควายเขาอ่อนขิดดารดาบทเขาแล้วเราควรจะทำบายอย่างใดอย่างหนึ่งทำลายสิงขบัรดาบทรูปนี้เสียทำโดยการที่ดาบทรูปนี้จะไม่ปล่อยปละละเลยเราไปนั่หมายความที่ทำอย่างนั้นเจตนาร้ายไม่มี ได้เกรงวันดาบทนี้ท่านหนีไปนางก็ตายลูกก็ตายเพื่อชีวิตของตนเองและเพื่อชีวิตของลูกก็ต้องทําทุกอย่างตามที่จะทําได้พระราจะเทวีจึงทรงประละบทรมพจนดาบทด้วยการสแสดงผ้านุ่งผ้าห่มหลุดลุยบ้างให้ถึงความมินาถแห่งศีลแล้วพลเอกทําหลุดลุยบ้างยั่วบังยาวบ้างสัมผัสกายบ้าง หยิบโน่นประคองนี่บงังดาบทเดินไปมาทีเห็นว่าท่านยะเซวามจริงไม่ได้เซก็บอกว่าเห็นท่านยะเซเข้าประคองบงังเอาเอดเอาใจทุกอย่างดาบทเผลอก็โนดบงังบีบบงังไอ้ตัวนี้ที่ไอ้ไฟขัว้ขบวบบกก็โคตรลบมัชนกันนี่มันก็ไม่ไหวตั้งแต่วันนั้นมาทั้งบชนทั้งสองก็อยู่ร่วมรักกันอยู่ในฐานะสามีภรรยา ที่ความจริงก็ไม่น่าจะโทษจะถามว่าสิงขาดไหมก็ความจริงดาบทฤษณ์นี่เขามีแค่ศินห้าก็พอในบริการหนึ่งจะถือว่าเป็นชู้กับพัญญาเขาบอกคนอื่นเวลานั้นในฐานะพัญญาคนอื่นไม่มีแล้วท่านนางอยู่โดดเดี่ยวพิสรภาพขึ้นชื่อว่าสิงกามเมย่อมไม่ไม,ไม่ไม่เป็นที่ละเมิดกับพระดาบท แต่งกลาวว่าวพระบาลีว่ากุมารโอเทนยกทัพช้างเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ลาห้านาทีจะยกทัพได้ไม่ได้ไม่ทราบแต่งกล่าวว่าต่อมาในวันหนึ่งพระดาบทตรวจดูความประกอบแห่งดาวฤกษ์เห็นความหม่นหมองแห่งดาวกษัตริย์ของพระเจ้าพรลันทปะนี่ท่านเก่งนะในการดูดาวได้ฌานสมาบัติจึงตัดว่านางผู้เจริญ พระเจ้าปรัรธปะในเมืองโกสัมพีสวรรค์โคสิแล้วแต่ความจริงท่านไม่ทราบเพราะว่านางไม่ได้บอกว่าเป็นประเหสีของใครมาก่อนท่านไม่ทราบพ,พระราชเทวีจึงถามว่าเป็นประเหต์ไรพระเจ้าข่าทาไมท่านยังตรัสอย่างนี้ท่านมีความค่ายกับพระเจ้าปรันธปะอย่างนั้นหรือ ดัานดาบทก็บอกว่าไม่มีพน,นางฉันไม่ได้โกรธเคืองกับพระเจ้าพันตปะเรานามพระเจริญเราเห็นความเศร้าหมองของดาวประจําองค์พระมหากษัตริย์คือของพระเจ้าพันตปะจึงพูดอย่างนั้นพระราชทีวีก็ทรงพระกันแสงแล้วครั้งนั้นดาบทจึงนี่ถามพน,นังพระท,ทีวีว่านี่เธอร้องไห้เพราะอะไรทําไมจึงได้ร้องไห้ เมื่อพระราชเทวีตัดบอกความที่พระเจ้าปันตรปะนั้นเป็นพระราชสวามีของพระองค์แล้วก็จึงได้บอกว่าอย่าท่านจึงบอกว่าอย่าร้องไห้ไปเลยนางธรรมดาของสที่เกิดมาแล้วย่อมตายแน่แท้เหมือนกันไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงเด้งพังความตายไปได้นี่จะฟังเรื่องนี้จะก็จำไปเลยนะพะนางตัวพัดพระรากของรักของจ้าใจจางพระราชสวามี ต่อมาก็มาทราบพระพระราชสบามีตายความรักยังผูกพันอยู่พระราชเทวีจึงกล่าวว่าหม่อมฉันทราบพระพูดถึงเจ้าว่าคนเกิดมาแล้วมันต้องตายอันดาบ,บทนินเน้บอกว่าถ้าอย่างนั้นทําไมหล่อนจนึงได้ร้องไห้ละ่ะพระราชเทวีก็บอกว่าบุตรของหม่อมฉันก็ว่าห่วงลูกผูกคอมีความรักในลูกเป็นผู้คนแก่ราชสมบัติ เพราะเป็นของตระกูลถ้าว่าเขาอยู่ในเมืองเขาจะได้ยกสเสวกชากเกือได้เป็นพระราชาบัดนี้เขาเกิดเป็นผู้เสื่อมใหญ่เสียแล้วด้วยความโศกถึงอย่างนี้ให้ความโศกที่เกิดขึ้นโศกอย่างนี้นะไม่จะโศกเสียนายพระเจ้าพนันตปะจึงได้ร้องไห้พระผู้เป็นเจ้าโปรดทราบตามนี้ด้วยท่านบรรดาททฒิได้กล่าวว่านาง ถ้านางต้องการอย่างนั้นมันไม่เป็นไรช่างเถนางอย่าคิดไปเลยถ้าว่าหล่อนถ้าว่าหล่อนมีความปรารถนาจะให้ให้จจบุตราชบุตรได้ราชสมบัติฉันจะทําการอย่างนั้นให้เขาให้ได้ราชสมบัติตามความปรารถนาร่างนั้นพันดาบทได้ให้พินและมนสําหรับช่างรักใคร แกราชบุตรของพนางแล้วในเวลานั้นช้างหลายแสนมาพักอยู่ที่โคนต้นไซย,ย้อยลำดับนั้นพันดาบดที่งได้ตัดกับพระกุมารนว่าเมื่อช้างทั้งหลายยังไม่มาถึงที่นั่นเจ้าจงขึ้นต้นไม้เมื่อช้างทั้งหลายมาถึงแล้วจงไรห่หมดบทนี้ดีดสายพินสายนี้ช้างทั้งหมด ก็ไม่อาจาแม้จะหันหลังกลับมาดูวิ่งหนีไปหลังจากนั้นเจ้าพึงลงมากุมารนั้นก็ทำอย่างนั้นตามตามที่สั่งทุกอย่างกลับมาทูลบอกความเมตต่อความที่ทำไปแล้วทุกเบรกันขั้นถึงวันที่สองอันดาบท,ทึงได้ตรัสก,กับกุมารว่าวันนี้เจ้าจงไร้มนบทนี้แล้วก็ดีดพินสายนี้ ช่างวิ่งไปเหลียวหลังมาดูหน่อยแล้ววิ่งหนีไปอีกวันก่อนไม่เหลียวกลัวที่สุดนั่นในการตอบมานั้นกุมารก็ทรงตามที่ทาตามคําสั่งทุกอย่างแล้วก,กลับมาทูลความให้ทราบตามที่ตปฏิบัติแล้วมีผลอารดาบทึงตัดเรียกพราะมารดาของพระกุมารนั้นมาแล้วตัดว่านางผู้จเจริญหล่อนจงให้ขา่าวสายแก่บุตรของหล่อน เขาเขาไปจากที่นี่จากเป็นพระเจ้าแผ่นดินจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแน่พระราชเทวีจึงได้ตรัสเรียกพระราชกุโอรสมาแล้วจึงตรัสว่าพ่อเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าพลันตปะในเมืองโกสัมพีนกหัสสนดีเลียงนําแม่มาทั้งขณะที่มีคันลูกอยู่ลูกอยู่ในท้องแล้วก็ตรัสบอกชื่อของเสนาบดีเป็นต้นแล้ว อัตว่าเมื่อเขาพากันเมื่อเขาพากันไม่เชื่อเจ้าจงเอา,าผ้ากำพลอันเป็นพระภูสาหม่มและพระธรรมรงอันเป็นเครื่องประดับของมีดานี้แสแดงเมื่อตัดอย่างนี้แล้วก็ส่งพระราชบุตรไปเป็นอันว่าการส่งไปก็ได้กันแค่กันส่งไปดัมมัดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จะไปจากนี้ไปไม่ได้เพราะเวลามันหมดหรือเวลาอห้านาทีก็คุยกันก่อนในตอนนี้ก็ย้อนหลังสักนิดหนึ่งคืออ่านหนังสือนี่อรกขอแขลกอยู่บ้างนะสำนวนไม่ได้สละสลวยไม่ได้ดูหนังสือไม่จำในความไม่ก่อนก็รวมความว่าขึ้นชื่อว่าชีวิตของคนเนี่ยมันเป็นอนนิจังเพราะเจ้าเทนเนเกิดในตระกูลกษัตริย์เป็นลูกของกษัตริตตย์ตั้งแตพัดพรากจากกันมา พระพุทธเจ้าพรัรถนะก็เช่นเดียวกันเมื่อเป็นไมมถ้าจะเป็นไหมต่อไปได้ไงก็ไม่ทราบอาจจะมีไมส้สีน้อยลเล็กๆอีกมากก็ได้รวงความว่าชีวิตถึงแม้ว่าจะเป็นกษัตริย์ก็ไม่พ้นจากความตายเป็นพนระพุทธเจ้าปราปรถนะก็ต้องตายองหนึ่งแต่ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าปิยโตชายตีโสโกปิยโตชายตีพยัง ความเศร้าโศกเสียใจมาจากความรักภัยอันตรายมาจากความรักพน,นางที่ต้องเสียใจเพราะว่ามีความรักในพระเจ้าปรันปะซึ่งเป็นพระราชสวามีภัยจะเกิดมีขึ้นมาได้เพราะสายราชโอรสคือพระราชบุตรควรจะเป็นกษัตริย์เธอว่าอย่างนั้นถ้าจะไม่ได้เป็นกษัตริย์เธอจงเสียใจรวงความว่านิทานวัตถุ พระสูตรที่กล่าวมาในตอนนี้เป็นเรื่องของอนิจจังทั้งสิน้นไม่มีอะไรเที่ยงพรานนางอยู่ในพระราชฐานต้องถูกนกจับมาพัดพระจากคนรของรักของชอบใจพระราชสวามีแล้วต่อมาในตอนนี้ท่านอันุประกาศดาบทท่านตั้งใจว่าจะบวชเพื่อความพ้นทุกข์ ในที่สุดพนานก็เกิดไม่ไว้วางใจเกรงว่าพันดาบทจะทิ้งไปก็ตั้งต้องทำให้พันดาบท้งแก่แล้วกลับกลายเป็นคนหนุ่มใหม่นั่นคือต้องมีเมียสาวอันนี้ก็เปนยนิจังอีกมันไม่เที่ยงแล้วเปนอนัตตาความเป็นโสตสลายตัวไปแต่ความเป็นมาของชีวิตไม่หยกมันก็ไม่มีสุขมีแต่วความทุกข์ฉะนั้นเขาบรรดทาทนงพุทธบริษัท ความเน,นิจังคือไม่เที่ยงก็ดีทุกขังความเป็นทุกข์ก็ดีอนัตตาในที่สุดพังสลายตัวก็ดีมันมีทุกสมัยที่พระพุทธเจา้าทรงเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องราวก่อนหน้าที่องค์สมเด็จพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จมาสู่เมืองสู่เมืองโกสัมพีก็รวมความเปสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่ตนฟังก็จงเรียกว่าทั้งหมดอาจจะทิงเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแก่ทึงเราเหมือนกับท่านอนุปะกาะรดาบทแน่แต่วความพัดพรากจากของรักของชอบใจต้องมีกับเราแน่บิดามันดาเป็นที่รักต้องจากเราไปและเราเอาจจะจากท่านจากเป็นไม่เป็นไรจากตายเดี๋ยวหลังก็ไม่พบฉะนั้นขบันดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดว่าการเกิดอย่างนี้มันเป็นทุกข์ ถ้าเราจะเป็นเทวรนดาหราผมก็มีสุขโชคราวเ,เรามุ่งมา่ปรารถนาจุดเดียวคือนิพพานนั่งขึ้นหนึ่งนึกถึงความตายไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายหลังจากนั้นยึกคุณพระรรรนตรัทางสามรายการคือพระพุทธเจ้าพ,พระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นนิพึ่งปฏิบัติตามท่านท่านว่ายอย่างไหนดีเราทําตามอย่างไหนไม่ดีเราควรละ แล้วก็ทรงศินให้บริสุทธิ์ผุดพองไม่ทําลายศินด้วยตนเองไม่ยุโยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศินแล้วก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศินแล้วจิตตั้งอยู่ในพรม,มิหารสี่เป็นปกติจิตมีเมตตาความรักคนและสัตว์ในโลกเสมอได้รักตัวเรา จิตมีความสงสารปรารถนาจะเกือกเก้อกูลเกื้อกูลในคณสัตว์มีความสุขทำได้ไม่ได้ใจยอย่างนี้เป็นสุขเราจะไม่ฉาดเสียใครเมื่องคนอื่นได้ดีเพราะยินดีด้วยเราจะไม่ซ้ำเติมใครจะวางเถื่เมื่อบางคลอื่นเพียงพรัมเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเราหวังผลิพานได้แน่ ถ้ายังไม่ถึงปณิพนธ์เบื้งใดถ้าตายจากความเป็นุนก็ไปเป็นเทวดาระ้พรมลงมาจากเทวดาระ้พรมจะไม่พบกับไบยภูรมสี่คือเป็นสัตว์นรกเปรตสุรกายสติจันจะไม่มีกับบคุคคลผู้มีความรู้สึกอย่างนี้ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสดทรง飒สวยมีโรคภัยน้อยย่อมเป็นที่รักขอบบคุคคลทั้งหลายมีอายุยืนนาน ทรัพย์สมบัติสินคลานจะบริบูรณ์พอกพูนไม่มีอันตรายกับทรัพย์สิสนแล้วก็บุคคลอยู่ใต้บังคับบัญชาอยู่ในอาวาดจะทำให้เรามีความสุขวาจาจะเป็นที่พูดอะไรใครก็อยากฟังใครก็อยากเชื่อและจะไม่เป็นคนไร้สติสั่จัญญาประสาทจะไม่ฟัน่นเฟือนคือไม่เป็นคนบ้าและไม่เป็นคนเป็นโรคสมรษาตอรบรรดาท่านพุทธบริษัทมองดูเวลาก็หมดแล้วขอลากร ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ูนผลจงม,มีแดบรรดาแ่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี